แต่ก็มีเหรอคะ
มีแต่เดือนนี้ได้น้อยเนี่ยนะป้ามัวแต่ขายครีม
โอ้
เออ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อันนี้อันนี้
ขอบคุณค่ะพี่อ้อม
จ้า อันนี้ของใครนะ ไม่ให้
เอา
อันนี้ของแอน
ก็ให้มันเหรอพี่อ้อมมันนอน
แอ น
อืม
ค่ะ
โอ้ยมีกับเขาอีก
โอ้ยเจ้านายคือเฮ็ดจั่งซั้น
ไม่พี่อ้อมมันนอน นอนเห็นพี่อ้อมมามันก็นอน
ไม่
แต่ป้าก็นอนค่ะ
อ่ะ
นั่น
คุณอ้อมของของชิดนะมาให้แม่เลย เพราะว่าเขาเป็นลูกแม่
แม่แม่แม่มันแม่แม่
อันนี้ของคนสวย
ระวัง
แม่พีนะ ได้ไม่เยอะนะคะแต่
เออคนสวย
เอาของมาฝากด้วย เดี๋ยวเอาอยู่ในรถ
โอ้มีรางวัลด้วย
มีรางมีรางวัลเด็กใส่เสื้อมั่งมี
ขอบคุณครับ
แม่ค่ะฝากเก็บไว้หน่อย
คนที่มีแล้วเก็บไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเรียกไปเรียกพี่นินแป๊บหนึ่งเรียกพี่นินแป๊บ
ย่านแต่แม่เอาเนาะ
ครับ
เอา
ย่านแต่แม่เอา
ผม
สติกเกอร์เก็บไว้นะคะ สติกเกอร์เก็บไว้
ไปจัดการ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อ อันนี้รางวัลใส่เสื้อ้เมื่อคืนนี่ใช่ไหม
โอ ยรางวัลใส่เสื้อเมื่อ
ใช่
ใส่เสื้อเมื่อ
คืน
รางวัล
โอ้
คืนนี่อ่ะ
ใส่เสื้อเมื่อคืน
เอาน้องพลอยออกมาเอาเร็ว
อ้าว
น้องพลอยออกมาเอาเร็ว
เร็ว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 
ไม่เป็นไรป้าขึ้นไปได้หนูไม่ต้องปีนลงมา
โอ้
เอออ่ะอันนี้
เอออุ้ยรถรถรถเขาจะยุบไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
รถก็จะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้ย สุดเลย
ใครใส่เมื่อคืนนะ
โอ
ตอนนี้
ใส่เสื้ออะไรคะ
้
นี่ค่ะ เป็นรางวัลนะ
ใส่เสื้อบายบ้าง
ใส่
คะที่ได้
มี
เสื้อดีเนาะใส่เสื้อดีมี
รับใส่เสื้อเมื่อคืน
ท่อนทอง
รางวัล
นี
อา
่
พี่น้องก็มาร่วมกัน
เฮ้ย แม่ดูงี้เราใส่เสื้อดู
ยก
ให้ให้เด็ก
เอาก็เราไม่รู
อ๋อให้เด็ก
ให้เด็ก
้
หยอก
ให้เด็ก เดี๋ยวถ้า
ให้เด็กเถอะ
แม่หยอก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 
ถ้าเกิดให้ผู้ใหญ่เดี๋ยวคุณอ้อมมันก็ไปไป คุณอ้อมเพิ่นสิไปผลิตบ่ทัน
ผลิตทัน
จ้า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 
สีชมพูมันบ่ได้แม่นธรรมดาเด้อ
โอ้ได้นอนพอดีเลยอ่ะเอ
ใช่ใช่พอดีไปเลือกซื้อเมื่อกี้แหละ
อ
เห็น
ไม่
กลับนอน
ว่าเออ
คือ
พอดีเลย
น่า
คือพี่อ้อมรู้ใจมากเลยเนาะ
ใช่เพราะน้องจะต้องนั่งรถนาน
เออ มีน
น้องจะได้มีเออ
โอ้ค่าน้ำมันบ่ต้องแล้วเอาชิดออกแล้วมื้อนี้แอน
ครับตอนนี้ช่วย ช่วย
อ่ะ
ยก
ค่าน้ำมัน
ชิดใจ
เอ
โล
ชิดใจค่า
จ่า
้
น้ำมันเลย
ยค่าน้ำมันเลย
ยชิดใจค่าน้ำมันแล้ว
ร่างของแม่
ชิดก็เป็นหัวหน้าทีมขายกกอกนะ
เราก็จะรับพระอาจารย์
แม่น
รองจากลุงอ่ะ
ผู้ชายแล้ว
ชิดก็ต้องดูแลลูกทีมสิ
ลองจากลุง
แม
อ้อ
น
ต้องดูแลคุณแม่
ใช
ตกล่งเอาแว่นตาใครวะ
อาเตรียมกระดาษเงินกระดาษทอง
ก็
แว่นตาพี่ออม
ให้กับปูนะครับ
ก็จะมั่งมีไงคะแจกให้คนละอันตอนนั้น
เออแมนดูแลปกป้องสายตา
เอ้าค่าใส่แว่นตาเลยจังเลย
ให้ใส่แว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ยายเด้อแว่นหนึ่งปีงวดหน้า
ได
ยายบ่มีเด้ออันนี้
้ ได้
ครับ
แว่นตาแม่ครับ
ในเวลายกเครื่องศพในเวลา
รู้สึกว่าโลจังเลย
เมื่อนั้นคุณแม่เมื่อนั้นคุณแม่ก็ได้อยู่
บ่ได้ได้
ลูกชายเอามาให้
ได้เป็นลังเอามาให้เป็นลังเลยนะคะแจก
อืม
จังหวัด
บ่ได้ได้อีหลีเรื่องจริง
นะครับ ตอนนี้
จริงเหรอคะ
คันได้แล้วแม่ก็ใส่แล้วเนาะ
กระดาษเงินกระดาษทองมาปูให้กับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
เดี๋ยวงวดหน้าค่อยเอามา
แม่มาลีใจบุญนะครับเอาลูกหลานบุตรธิดา
อันเดียวเด้อ บ่แม่นของคนอื่นหรอกของยาย
ช่วยกันปูนะครับ
ได้
ได้ค่าคอมแค่หกร้อยหนึ่งมื้อนี้นอกนั้นก็ลูกก็ออกโลดค่า
กระดาษทอง
ก็คือก็คือบ่ขาย
น้ำมันมื้อแรก
อันนี้โดนหัก
บะ
โดนหัก
เนี่ย
บอกล่วงหน้า
โดนหัก
คุณอ้อมพูดผิดค่อยนะ
ด้วย
โดน
โฆษณาในช่องค่อยประจำ
โดนหักเบิกล่วงหน้าอีกนะ
แล้ว FC ค่อยเป็นไข้บ่ชื่องวดหน้าเขาจะชื่อค่อย
แม่ แม่ ช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้ถึกหัก ลูกสาวก็เอาไปเขาเจ้าให้ลูกสาวก็มี
อย่าเอาลูกสาวมาอ้าง รู้ทันหรอกไม่งั้นจะเป็นลูกได้ยังไง ไม่อยากจะลื้อฟื้น ไม่อยากลื้อเสื้อ
เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เออ
ไม่อยากรื้อเสื้อกลางหลังให้
เดี๋ยว
FC เบิ่ง
พี่อ้อม
ฮะ
นอนนา
นอนนาพี่อ้อม
พวกเรานอนนา
เอฟซีนอนนะ
พี่อ้อมนอนนา พี่อ้อมนอนนาพี่อ้อมไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ
แม่นที่ตัวให้แม่กินอันนั้นก็พอแห้ง
อย่าลืมเก็บสติกเกอร์กันไว้นะค
อ่
เก็บแล้วจ้า
ะเก็บกันไว้ดีๆนะ
า เฮ้ยพี่อ้อมสิ้นปีเนี่ยสะพายอะไรเอ่ยที่ได้
จะไปลักเอาอยู่
เบิ่งซื้อนะชื่อชิด
เก็บสติกเกอร์เนี่ยค่ะ
เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ได้ไหม
บ่
ครับ
เราไม่มีคู่อะทำไงอะ
ชิดปากแปรโอ้
จำรหัสตัวเองไว้ด้วยนะรหัสตัวเอง
รู้แล้ว
อืม
ที่มันได้ค่าคอมเยอะนี่เพราะว่ามันเป็นคนปากแปรนี่เอง โอ
ใช่
้
ชิดเขาขายทั้งวันอ่ะ
สันติ ตีปากก็เลยแปรเนาะปากแปะ
อืม
ปากแปรนะ ก็เลยได้ค่าคอม
วันดี วันดีคืนดีก็
สีหลายๆแน่จากน้อย
มาขอ มาขอโปรโมชั่นลูกสาว
อืม
เอ้ยอย่าไปอิจฉามเลยมันปากแปรเอออืม
อืม
ปากแปรปากแปรถ้าใครอยากปากแปรคือชิดก็ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลค่ะ
แม่ เปลี่ยนเลยแม่
โอ้ย เปลี่ยนบ่ได้
ปากเป็น ไม่ปากเป็น
ทำไมอะคะ
เปลี่ยนบ่ได้นามสกุลค่อยนะสหายลุงพลแล้ว
เพิ่นปากเป็น เห็นบ่หลายนั่นปากเป็น
มีหนึ่งเดียวในโลก
อันนี้ดีแล้ว อันนี้ดีสุดแล้วค่ะอันนี้ดี
เนาะอันนี้ดีแล้วแต่
อืม
สุด
ถ้าว่าให้ยายจำลองไปเปลี่ยนปากเปนี่ ชิดนี่ตกเลย
อืม
ตกอันดับพูน
มาแล้วก็กลับหัวไปทางเดียวกันเลยนะครับ
ใส่เสื้อใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใส่เสื้อชื่อเอา
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อคืนนี่มันชื่อเอาเลย
เพิ่งซื้อเลยเหรอ
เออ เสื้อตัวนี้
ซื้อ ซื้อเมื่อวาน
เมื่อวานนี่ ราคาเท่าไหร่คุณอ้อมรู้ไหม มันบอกว่าเป็นพันผูก
บ้าหาเว้าเลย
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อันแบงค์แบงค์ห้าร้อยทอนบาทเดียว
อันนั้นแหละ ทอน อ่านั่น
อยู่ประมาณนั้นน่ะ
ก็ซ้ำนะซ้ำ
สี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้า
ทอนบาทเดียวนั่นบ่ต้องเว่ามันพันอยู่แล้ว
อ่ะมาดูน้องพลอยแกะเด้อน้องพลอย
เออเนาะ
น้องพลอยแกะเด้อสีสีสี
นี่ปากแปรเด้อถ้าใครอยากใช้นามสกุลปากแปร
สีชมพูชอบไหมลูก ชอบไหมนะ
ชอบไหม
ถ้าอยากรวยเหมือนปาก
สีชมพู
ชอบไหม
แปรต้องชิดปากแปรนะจ๊ะเอาไปบ่อยากเบิ่งเก็บนวลตา
โอ้ลายการ์ตูนด้วย
ส่วนคนที่เหลือเดี๋ยว
หมอ
หมดแล้ว
เอาคนเอาคนแรกเลยอ่ะบาโท
คุณจิมหาใคร
หา หาไอ้คนเลี้ยงแมวไปไหน
อ๋อ นั่นไง
โอ้
เนี่ยคนเลี้ยงแมวอยู่นี่
โอ้
ผมอยู่ข้างหลังครับ
เอาได้เราบอกค่าคอมอ่ะ
ฮะ
ได้เราบอกค่าคอม
หาคอมพิวเตอร์วะ
ค่าคอมมิชชั่น
รับคนแรกแล้ว
โอ้ว่าจะให้หักไว้อยู่
ไหน
ต้องเอ็นขึ้นเอ็นขึ้น
เออไม่ให้ลุงนั่งเลยนะนี่นะ
เอาไหม?